สวัสดี เช้านี้เราจะมาแชร์เทคนิคนะครับ มีหลายคนสงสัยอยู่นะครับว่าเออให้เห็นเฮียลดน้ำหนักลงมาเนี่ย เอ่อลดยังไงให้มันเร็วที่สุดนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ เราก็ calorie in calorie out กิน กินให้น้อยนะครับ ใช้พลังงานให้เยอะนะครับ แต่ของเฮียเนี่ยคือกระดูกสันหลังอักเสบนะครับ แล้วหมอก็ ไม่ให้ออกกำลังกายเลยนะครับ ประมาณ เก้า เดือนนะครับ แล้วตอนนั้นก็อ้วนมากนะครับเพราะว่าโควิดหนัก เจ็ดสิบสอง กิโล ก็เลย เออ งั้นไหนๆก็ไหนๆแล้ว งั้นเราก็มาลดน้ำหนักแล้วกันในในช่วงเวลาที่ออกกำลังกายไม่ได้ นะครับ ก็เพิ่งมาลดได้ประมาณ สอง เดือนกว่าๆ สาม เดือน นะครับ ถ้าเกิดใครที่ติดตามนะครับ วิธีง่ายมากนะครับ ก็คือ กินให้มันน้อยกว่าที่ใช้ หมายความว่าปกติคนเรามันกินข้าวสามมื้อถูกไหม แต่เราเนี่ย เอ่อ กินแค่สองมื้อนะครับแล้วก็มื้อเย็นเนี่ย มื้อที่สามของเราเนี่ย ก็คือกินเวย์แทน นะครับ เราก็จะกินเวย์กับผลไม้สักนิดหน่อยนะครับ ก็เช่นแอปเปิ้ลฝรั่งอะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็กินแทนได้ นะครับ เดือนนึงเนี่ย เฉลี่ยประมาณสัก สี่ถึงห้า กิโลนะครับ น้ำหนักที่จะลงไปสำหรับคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายนะครับ แต่ถ้าออกกำลังกายด้วยก็ยิ่งดีนะครับ ไปวิ่งไปจ็อกกิ้งไปเดิน หรือกระโดดเชือกเล่นฮูลาฮูปอะไรเงี้ย มันก็จะดีนะครับ ดีกว่าไม่ออกเลย แต่ของเฮียที่ผ่านมาเนี่ยคือไม่ได้ออกเลย นะ แล้วตอนนี้ลงมาถึง หกสิบสามจุด เมื่อเช้าจดอยู่ หกสิบสามจุดเจ็ด นะครับ ก็มีเป้าหมายที่จะทำให้ซิกแพคแบบชัดแบบชัดโคตรๆขึ้นไปอีกนะครับ ก็ลงไปน่าจะถึงประมาณ หกสิบเอ็ด นั่นคือเป้าหมาย เพราะว่าในอดีตเนี่ยก็หนักประมาณ หกสิบ หกสิบเอ็ด นะครับ แล้วพอเราพอใจกับซิกแพคแล้วเราก็จะเริ่มกระบวนการนะครับ คือเพิ่มน้ำหนักโดยการ เป็นกล้าม ยังมีซิกแพคอยู่ แต่เป็นกล้าม จะเป็นตัวใหญ่ ตัวใหญ่ขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือหลายๆคนก็ชอบถาม เนี่ยอยากตัวใหญ่ขึ้นทำยังไง ตอนนี้เฮียกำลังทำให้ตัวเล็กลงให้ดูนะครับ โดยการทำให้ผอมมีซิกแพคให้ดู แล้วก็เดี๋ยวอีกประมาณสักเดือนหนึ่ง เดี๋ยวจะทำตัวใหญ่ขึ้น น้ำหนักขึ้นไปอีกสัก สามสี่ โลนะครับ โดยเป็นกล้ามทั้งหมดนะครับ อ่ะ เรามากินเวย์กันดีกว่า ตอนนี้เราก็มีแก้วเวย์แบบใหม่นะครับ แบบใหญ่กว่าเดิม ถ้าดูไม่ออกก็คือแต่ก่อนเนี่ย เราจะมีไซส์ ไซส์นี้ ได้อยู่นี่ดีกว่า ไซส์เดิมจะเป็นไซส์นี้ครับ ไซส์เดิมจะเป็นไซส์นี้ นี่คือไซส์ใหม่มันจะสูงกว่าเดิมนะครับเหตุผลที่สูงกว่าเดิมเพราะว่า เจ้าของก็คือเฮียเนี่ย ชอบแดกเวย์แบบใส่น้ำแข็ง นะครับ แล้วไอ้แก้วเดิมเนี่ยมันใช้น้ำเย็นใช่ไหม แล้วมันต้องแล้วมันใส่น้ำแข็งมันจะล้นเกิน แล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบปิดฝาเพราะว่าเวลาที่เราปิดฝาล้างล้างแก้วเสร็จแล้วปิดฝาเนี่ยแก้วเวย์มันจะเหม็นเพราะว่ามันคือ วัตถุดิบที่มาจากนมนะครับ ก็เลยไม่ชอบปิดฝาเพราะปิดฝาแล้วแก้วมันจะเหม็น นะครับก็เลย สั่งทำนะครับเป็นแก้วที่ใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับอ่าแต่ราคาก็ไม่ได้หนีกับแก้วเดิมนะครับอ่ะเดี๋ยวใส่เวย์ก่อน ปูม อ่าใส่เวย์เข้าไปแล้ว เวย์ของเราก็จะมีสองยี่ห้อแล้วนะครับตอนนี้ มีทั้งเวย์วูล์ฟเวอรีนแล้วก็เวย์แมกนีโตนะครับ อันนี้ ที่กินเมื่อสักครู่นะครับเป็นแบบซองของเวย์แมกนีโต นะครับอันนี้เป็นแบบซองของวูล์ฟเวอรีน นะครับมีห้ารสชาตินะครับสตรอเบอรี่กาแฟชาเขียว ยาคูสตรออ่าแล้วก็ ช็อกโกแลตนะครับอ่าปั่นเลยดีกว่า ส่วนคนที่บอกว่า เงินไม่เยอะนะครับเรื่องนี้เราเจอกันมาตั้งนานแล้วนะครับสำหรับคนที่บอกว่า budget ในการลดน้ำหนักน้อย เอาตรงนะเวเฮียเนี่ยขายถูกที่สุดในตลาดแล้วแล้วก็เป็นเวที่ไม่ได้ผสมโป้งผสมแป้งนะครับไม่มีน้ำตาล ก็คือกินแทนมื้ออาหารแล้วก็มีขนาดไซส์ที่เยอะที่สุดในโลกแล้วมั้งนี่ไซส์จิ๋วนะครับเรียกว่าไซส์มินิอันนี้สองร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็จะมีใหญ่ขึ้นมาเป็นขนาดหนึ่งปอนด์นะครับเก้าร้อยบาทแถมแก้ว shake ด้วยแล้วก็มีสองปอนด์ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีสี่ปอนด์อีกแบบเป็นถังแบบนี้นะครับ ก็ เรียกว่า บางคนอยากจะลองซื้อไปทานก่อนไม่อยากจะลงทุนเยอะเดี๋ยวแดกแล้วไม่อร่อยนะครับแต่เรา confirm นะครับว่าอร่อยแน่นอนนะครับ อ่านี่ แต่ละรสชาติก็ ไม่มีใครทำ อย่างรสยาคูนี่ครับผมนะครับ อ่าเดี๋ยวเฮียใส่น้ำแข็งก่อน ไอ้ว่าอะไรไทก้าไปไหน พ่อค้าแม่งนอนอยู่ มันนอนอยู่ เห็นไหมพอใส่น้ำแข็งเนี่ยพอดีเลยแม่งปั่นได้ไม่หก เห็นไหม เอาละแค่นี้นะครับก็ไปลองตำกันได้นะครับทาง line แอดนะครับ at w w l นะครับส่วนคนที่ถามมาเรื่องอีกอันนึงอันสุดท้ายเป็นเวไม่ใช่เวเป็น ดับเบิลยู ดับเบิลยู แอล L-Carnitine เนี่ยก็เป็นตัวที่ช่วยเร่งการเผาผลาญนะครับแต่ขี้เกียจพูดในคลิปนี้แล้วกันถ้าเกิดใครอยากรู้เรื่องราวก็ เม้นมาเดี๋ยวตอบไปนะครับไปละอย่าลืมแอดไลน์ไปนะครับ at w w l สำหรับผู้หญิงเนี่ยเฮียว่านะ ส่วนใหญ่เขาต้องการลดกันแค่ประมาณสัก สองสาม โลเนี่ยโอ้ย ซื้อกล่องเก้าร้อยไปกินดู นะครับเห็นผลแน่นอนอิ่มสบายท้องอร่อยด้วยไปละ